ปกติเขาไปเล่นคอนเสิร์ตคนดูหลายหมื่นเลยผมว่าไม่กล้าคอมเมนต์หรอกครับ
เออ
ไม่กล้าออกความเห็นหรอกครับ
เออแต่พอเราหลังนั้นมันนานๆการที่มาทำงานร่วมกับหลายคนก็คิดไปไกลเหมือนกันว่าเอ้ยสองคนมีอะไรหรือเปล่า
ฮะ
กันหรือเปล่างอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โกรธครับโกรธกันทุกวันอยู่แล้ว
อืม
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
โกรธกันทุกวันโกรธอยู่แล้ว
คุณแอบหยิกหลังกันหรือเปล่า
อยาก
หนูไม่อยากอยู่กับเขาด้วยละ
โอ้
หนูว่าจริงๆจริงๆคุยกันทะเลาะกันแล้วโกรธกันอะไรมันก็ปกติหมายความว่าจริงๆทุกคนก็
อ่า
ก็มันก็เป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยทุกรูปแบบ
ปกติบ้างไม่ปกติบ้าง
ตอนนี้
บางเรื่องก็ไม่ปกติ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ปกติไหม
แต่แต่
ฮะ
ปกติไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ปกติไหม
ก็ตอนนี้ปกติอะ
โอเค
เออ
ตอนนี้ปกติ
เออ
แต่วันนี้คือสำรวมนิดนึงเนอะ
สำรวมสำรวมมากๆอ่ะ
สำรวมเข้าใจได้
ก็เป็น guideline เราทำตัวตาม guideline ครับผม
เออ อ่ะแล้วแล้วเวลางอนกันทะเลาะกันนี่ใครต้องเริ่มเข้าหากันยังไง เออ
พีพีจูนยังไงคะ
เออ มันจะต้องมีการจูนจิตกันนะเออ
ง้อกันอย่างนี้
อ๋อปวดหัว
โอ้ปวดหัวปวดใจแล้วเออ
มันร้อนมากเลยค่ะอยู่ดีก็ร้อน
เออ เออ
จูนกันยังไงเหรอครับ
เออ
จริง ๆ ก็มันก็แล้วแต่ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็พี่ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาหมายความว่าพอผ่านเวลาไปอะไรเงี้ยเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราอาจจะแบบไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยเออเราอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็พี่ว่าก็ก็คุยกันนั่นแหละครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็มีแบบว่าพี่ๆแบบผู้ใหญ่น่ารักน่ารักคอยแบบว่าคอยแบบใช่
คุณต้องใช้ช่วยตัวช่วยขนาดเลยเหรอคุณบิวกิ้น
อะไรนะครับ
คุณต้องใช้ตัวช่วยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะช่วยอะไรนะ
ตัวช่วยสานสัมพันธ์เออผู้ใหญ่ไปสานสัมพันธ์ให้
ผู้ยงผู้ใหญ่มาสานสัมพันธ์
ป้าบีเหรอครับป้าบี
พวกคุณคุยกัน
อุ้ย
เป็นผู้ใหญ่เหรอฮะ
เออป้าบีพี่บี
อ๋อ
พี่บี
เออ
อ๋อพี่บีพี่บีขออภัยขออภัยเป็นอันนั้นเป็น
พี่บี ให้ เออ
stage name นะฮะขอโทษ
เอ
ค่ะ
อให้พี่บีคนเดียว
ขออภัยครับ
เออ
ก็ ก็ผมผมว่าผมว่าก็เราทำงานด้วยกันนะครับเราทำงานด้วยกันแล้วเราหมายถึงว่าเราก็มีมี
อืม
back office เดียวกันเลยนะก็มันก็เวลาเกิดเรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับว่าเราก็พูดคุยแล้วก็ปรับจูนกันเรื่อยๆ
แต่ด้วยเราสองคนผ่านอะไรกันมาเยอะมาก มันน่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นไหมเพราะด้วยความที่เออเราผ่านอะไรกันมาเยอะ
แล้วแล้ว
ง่ายไหม
จริงๆ
แต่เรื่องแล้วแต่เรื่อง
พีพียิ้ม
เออแต่เรื่องเลย
บางบางเรื่องเข้าเข้าใจแล้วก็ก็ไปเลยก็ได้
พีพียิ้ม
ง่ายค่ะพี่
มี
ง่าย
พีพียิ้มมันมีอะไร
ง่าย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 ๆเป็นคนง่าย
ดูดูนะ
ๆอยู่แล้ว
เอา
เออ ดูหน้าพีพีมันไม่มีอะไรหรอกเออ
ง่ายหนูเข้าใจเขาทุกเรื่อง
ค่ะ
เออ
แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจ
เออ
เอา
หลายอย่าง
นับหนึ่งหรือยัง
นับหนึ่งเออนับหนึ่งหรือ
อะไรนะฮะ
นับหนึ่ง
ยัง
นับ
หรือยัง
นับหนึ่งหรือยัง
หนึ่งว่าอะไรฮะ
หนึ่งถึงหนึ่งแสนแล้ว
เออนับหนึ่งถึงอะไรเออ
เออ เออนับหนึ่งถึงอะไร
หมายถึงว่านับหนึ่งที่จะกั้นหายใจแบบฮึบอย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่า
ที่เพลง โอ้โห
หนึ่งล้านหนึ่ง
เอา
นั่นแหละฝั่งนู้นบอกหนึ่งล้านหนึ่งละเออ
ล้านหนึ่ง
นับหนึ่งถึงหนึ่งล้านหนึ่ง
นับหนึ่งก็นับหมายถึงว่าเราสามารถฟังเพลงนับหนึ่งวนไปหนึ่งล้าน
เอ
ล้านหนึ่งใช
ครั้งได้ครับ
่
อ
ใช่
ตอนนี้ยอดผ่านก็ล้านแล้วเหมือนกันนะ
โอ้ขอบคุณมาก
อ่า
เพิ่งผ่านนี้มาห้าปี แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ว้า
พี่บอสเพิ่ง
ว
อืม
โพสต์มา เออเราความรู้สึกเรา remind กับการทำงานช่วงนั้นกันไหมในสองคน
โอ้
เออ
สุดๆครับพอเห็นรูปอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เอ่อก็ก็ใจหายเหมือนกันนะผมว่ามันมันก็รู้สึกว่ามันนานแล้วเหมือนกัน
อืม
<laughs> ว่า
อืม
ห้าปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นแบบอยู่ภูเก็ตแล้วก็ทำถ่ายทำอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีดีมากสนุกมากแล้วก็เหมือนว่าเรามีมีความทรงจำอะไรกับมันเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืม คิดไหมว่าเราจะนับกันมายาวนานขนาดนี้เออ
เออขนาดนี้ห้าปี
ก็ก็คิดก็คิดนะครับ
เออ
ก็ก็ก็ตอนตอนตอนรู้จักกันก็ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวสามปีแล้วเราจะแยกย้ายเลยเลยไม่ไม่มีก็รู้สึกว่าก็ก็คิดว่าอ่า
เออไม่มี
ก็ไปเรื่อย
อ่า
อืม มันเป็นจุดเริ่มต้นของพีพีบิวกิ้นเลยนะสำหรับแปลรักฉัน
ๆครับ
ก็พอเราเห็นรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแบบก็ใจหายเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเหมือนห้าปีมันผ่านไปเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนยังจำบรรยากาศที่ไปถ่ายทำด้วยกันได้อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่าจริงๆแบบมันก็มันก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหมายความว่ามันก็จะมีบางทีทีมงานบางคนอะไรเงี้ยที่เราแบบก็ไม่ได้ไปเจอเขาด้วยอะไรเงี้ยบางคนเราก็ยังร่วมทำงานด้วยกันอยู่ตลอด
อ่า
มัน fulfill ขนาดไหนเวลาเออเราได้คิดย้อนกลับไปว่าเส้นทางที่เราเดินผ่านมา ตั้งแต่แปลรักฉันจนถึงทุกวันนี้ห้าปีที่ผ่านมา
ว่าหน้าเราก็มาไกลมาก
โอ้ย
เป็นเวอร์ชันใหม่ๆไงเราหน้าแบบโตขึ้น
โอเค สดใสขึ้น
เอ
ใช่สดใสขึ้น
อ มันเป็นเวอร์ชันที่ที่ดีขึ้น
คือ
เป็นใช
เอ่อ
และทุกคนก็เก่งกันมากขึ้น
ใช่
เออ
เออผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายในห้าปีนับไม่ไหวเล่ยนะล้านเรื่องเลยนะ
ใช ล้านกว่าเรื่อง
เยอะครับเยอะครับใช่
จริงเออ แล้วมันก้าวผ่านมาได้ยังไง แต่ละเรื่องที่เราจะต้องแบบ fight for อะไรอย่างเงี้ย อืม อะไร
ก็ใช้ความความความเชื่อความสู้ครับผม
เออ อ่า
เออ
แล้วก็
ส่งซิกอะไรกันอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็ลุยลุยบู๊ผ่านไปบู๊ผ่านไปก็เป็นประสบการณ์
อ๋อคนแล้วอ๋อ อ่า
5 ปีนี้รู้สึกเหมือน 10 ปีเลยครับ
เออ ได้ลองหลายๆอย่าง
แต่พี่กิ้นก็ได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่บอสอีกครั้งหนึ่งในนับหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเป็นไงฮะกับการทำงานกับพี่บอสในใน MV เพลงนี้
ก็ผมว่าผมว่ามันคิดถึงนะผมว่ามันคิดถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่าตัวตัวพี่บอสเองอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ผมว่าสำหรับผมนะผมว่าเขาเป็นคนที่เปิดประตูบานใหญ่ๆให้กับเรา แล้วก็เหมือนกับว่าให้โอกาสใหญ่ ๆ กับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่ที่ที่เราเจอเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะคิดถึงแล้วก็เราก็จะนึกถึงแบบการทำงานร่วมกันหรืออะไรต่างๆเหมือนพอพอมาโดนพี่บอสกำกับอีกทีก็รู้สึกว่า nostalgic สุดๆเลยเงี้ยครับ
เออ
หา
อ่ะ
อ่าใช่เอาพี่รับอัปเดตอัปเดตนิดนึงเรื่องคอนเสิร์ตที่จะที่กำลังจะไป
สุดท้าย ก่อน
อ่าครับผมก็วันที่ 29 30 ครับผมเอ่อพฤศจิกายน
อืม
ที่มาเก๊านะครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปให้กำลังใจได้ครับผมไปติดตามดูกันได้
อืม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีโปรเจกต์อะไรหน้าๆถัดมาก็
อ่า
เดี๋ยว
อ่ะ
อัปเดตทาง Official ครับ
อ่ะก่อนไปค่ะบอกจะบอกให้แฟนๆเขาชื่นใจหน่อยค่ะคุณขาว่า คู่คุณกับโอเคนะนะคะ
หนึ่งล้านสอง
โอ้
นับหนึ่ง
ย
นับอยู่
นับที่
หนึ่งล้านสาม
เอ่อ
เออ
อ่าไหนพูดสิคะ
เออเว้ย
หนึ่งล้านสี่
เออ
เออ
ก็ยังมีหนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านหกต่อ
นับห้านั้นออกต่อไป
เขาดีเขาดี
อันนี้
เรื่อย
หมายถึงว่าความหมายมันคืออะไรนะ
กันแล้วเขาดีกันแล้ว
ความหมายมันคือยังนับกันต่อไป
ๆยังยังนับไป
อ๋
เรื่อยๆ
เรื่อย
อ
นับไปด้วยกันเออ
ๆการนับไปด้วยกัน
ดีกันแล้วจริงเหรอ
โอเค โอเค
เออ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
โอ้ย
ขอนิ้วก้อยด้วยกันได้ไหม
ขอนิ้วก้อยขอนิ้วก้อยเอออะไร
เออ
บิวกิน
ขอขอของคุณด้วยเอ
อ่ะนิ้วก้อยนิ้วก้อย
เออ
อ
แล้วทำไมไม่เกี่ยวกันล่ะลูก
เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวเขา
อ่ะนิ้วก้อย
โอเคโอเครักกัน
เออเกี่ยวกันไหมเออเออนี่แหละเออ
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
แค่นี้ละแค่นี้ละเออแค่นี้ละ
พอใจแล้ว
ได้ครับ
เออโอเคขอบคุณนะ
ได้
โอเคครับ
ไม่ฉันแค่อยากกลับมาเก่งอะไรกันเหรอ
เออสำรวมสำรวม
อ๋อ
สำรวมสำรวม
moment สำรวม
เธอไปดูสัมภาษณ์พี่ใหม่สิ
อุ้ยตาย
เขาจุบเขาจุบกันทุกวัน
แต่พี่ใหม่แต่พี่ใหม่ที่เติร์ดจุ๊บ
ตาย
หอ
จุบอยู่อย่างนั้น อ๋อ ซอยพี่น้องด้วย
ถ่ายพี่เอากล้องพี่น้องเลยงั้น
อ่าใช่พี่น้องอะน้องพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาตรงนี้อ่ะแนวแนวแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลยถ่ายหมดเลย
เอา
โอ้ได้ได้ยังไง
เออนั่นแหละ
อ่ะพี่กินพี่พี่ลูก
ถูกต้อง เออ เออขอบคุณนะ
เออพี่ค่ะลูก
เอา
เออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวขยับมาตรงนี้บอสมาขยับตรงนี้ดีกว่าหนีไหมอ่ะ
อืม
ทำดีมากลูกขยับ
ไกลมา
ตรงนี้ว่าตรงนี้ว่าเออตรงนี้
หูแมวหูแมว
อ้าวเออพี่พี่ขยับตามมาหน่อยลูกอ่ะตรงนี้ดีกว่านี่ไม่ติดไมค์โอเคค่ะอ่ะกินพี่พี่กินลูกหนึ่งสองสามรักกันนะลูก
เออ
เออเอ
รัก
อมือถือใครบังหน้าพี่กินเนี่ยเอามือถือลูกกอมนอนหนึ่งสองสามพี่กินเดี๋ยวอีกทีนะพี่พีนะลูกเมื่อกี้มือถือบังหน้าเป็นเงาลูก
คือแล้วก็หูแมวนะ
เออเออเออติดกิ๊บติดกิ๊บ
เรียบร้อย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หูแมวด้วยติดกิ๊บเอาให้หมด เออแล้วในเอามาให้หมด
เออทำไปทำไปลูกเออ
เออเออเออ
พี่กินพี่พีค่ะพี่กินพี่พีนะหนึ่งสอง
จ๋าได้ไหม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้บ้าง
เอา
เป็นไรลูกกันเหรอ
หมดค่ะ
เขาอุตส่าห์กำชับมาให้สำรวม
เออใช่
โอเคกล้องนี้ครับ
มัน relax กว่านี้ได้ไหม
อ่ะกล้องนี้จ้า
อ่ะฉันพอใช้ฉันมาถ่าย อ่ะเธอหนึ่งสองสามปัวปัวปัว thank you รูปอ่ะ
ได้แล้วบอกนะทุกคน
อ่ะพี่เจียวดีครับ
หมดกา
หมดกัด
หมดกา
เนี่ยผมมองกล้องไม่เยอะอยู่เลยยังไม่ทันหลบตาเลย
ตรงกลางครับ
เออ relax แล้ว relax เปล่าไม่มีโอ้โหของไอ้แว่น
ไอแว่นว่ะ
ใครเคยวะ
ต้องสีดำไง
โอเคไหมทุกคน
ขอบคุณคร
โอเคนะ โอเค
ไปัแล้วนะ
บ
ลูกเจอกันลูก
ขอบคุณครับ
พี่โนนะสวัสดีครับสวัสดี
นี่นี่ครับ
ดีบิว
ครับ
พี่
กิน
สู้ๆลูก
ขอบคุณครับ.